ผู้ที่มันของวันนี้ เรียกว่า
ครับผมลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกีฬาเทคบอลประเภทเดี่ยวหญิงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
เดี่ยว หญิงเดี่ยวหญิง ลำปางกับเชียงใหม
รอบคั่ดเลือกภาค 5 กำแพงเพชรเกมระหว่างนักกีฬาทีมจังหวัดลำปางพบกับนักกีฬาทีมจังหวัดเชียงใหม่ รายชื่อนักกีฬาทีมจังหวัดลำปางประกอบด้วยนางสาววันทิกาอินุ ผู้จัดการทีมนายสมเจตรอดนารายณ์ ผู้ฝึกสอนนางสาวอารุณีนนทธรรม รายชื่อทีมนักกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วยนางสาวอนุสราสุภการกำจร ผู้จัดการทีมว่าที่ร้อยตรีธัญวิทย์ดวงใจ รายชื่อคณะกรรมการผู้ตัดสินกรรมการผู้ชี้ขาดเรือตรีดำรงบุญแช่มสินอาจารย์นิติพงษ์น้ำในเมือง และกรรมการผู้บันทึกคะแนนร้อยโทวิษณุเสือลายตลับ ครับผมขอเชิญนักกีฬาสัมผัสมือครับ
อันนี้เป็น warm ก่อนแข่งครับ half volley ระยะไกลครับ ไม่ลงครับ คือการเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟ2ลูกครับ แข่งกัน12แต้มนะครับ
ครับผมซึ่งจะเป็นการแข่งขันนะครับเป็น
3เกมครับ คู่นี้มัน
และในวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านชวลิตครับจีรานุกูลครับประธานเทคนิคกีฬาเทคบอลครับสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยครับวันนี้ท่านก็มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็มารับชมนะครับการแข่งขันนะครับกีฬาเทคบอลนะครับที่สนามกีฬาโรงเรียน คลองสูงราชรังสรรค์ครับ
ครับสวัสดีครับ เอาได้ครับเข้าเลยครับ จากที่ไหนนะฮะ
อันนี้จากเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเชียงใหม่ ชายชนะไปแล้วนี่พรุ่งนี้ต้องเข้าน่าจะชิงกับพิโลกใช่ไหม พิโลก
ใช่เหรอคะ อ๋อเขาเจอกันหมดอะค่ะ
ชาย ครับ
เป็นฟองสวัสดีค่ะ
ก็ดี เล้าใจทั้งคู่ เราใจทั้งคู่ ไม่ใช่แค่ว่าเราใจ
เราใจ
มีดีทั้งคู่ครับงานนี้ระวัง
สุดๆค่ะ ไม่เห็นกันแล้ว เราเล่า เดี๋ยวเขาแท็กไป เปลี่ยน
ความคล่องตัวลำปางคล่องตัวนะ เขาคล่องตัวมากเลย
นี่คือเขาเริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้ว
ดูไม่กดดันเลยลำปาง
ก็เลยบอกพรุ่งนี้ไม่มี
ดูแบบเล่นชิวๆเลยเว้ย
ไม่ได้
แล้วมันเล่นชิวๆเลย
ก็เองบอกไงเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไม่ได้มีติดแบบนี้เมื่อวาน โอ้
ลำปางนี่โคตรชิวอ่ะ
กลับวันนี้แล้ว
ดูเขานิ่งมากครับพี่น้องมาอีกแล้วครับพี่น้อง รู้สึกมันจะมาเยอะไปเปล่า โกรธอะไรกูเปล่าวะ กูเชียร์มึงอยู่นะเนี่ย ใส่เอายับเลย ปั่นมาแล้วสวยงามเอสอีกแล้วครับ มีดีทั้งสองอย่างครับทั้งลูกเสิร์ฟและลูกฆ่านะถือว่ารุนแรงเลยแหละ
อยู่ในนี้ค่ะ
ถือว่าใช้ได้อนาคตไกลครับเด็กคนนี้ลำปางครับลำปาง ติดทีมแน่นอนครับถ้าทรงนี้ขอบอก
เขาซื้อกลิ่นนึงนะมันจะเป็นแบบ
มีความนิ่งด้วย ไอเดียมาแล้วโอ้โห
เขาไม่ขายแล้วก็
ได้เหรอวะ
ตั้งใจจะไม่ให้
ได้หรือเปล่าวะอ๋อเชียงใหม่ได้
ใครจะซื้อไม่เอากรรมการขอซื้อ ทำไมให้หมดเลย
โอ้ย
แล้วยังไปรับ
ครั้งที่สองครับ
ทำเพื่อน
เขายังไม่ผ่อนครับมีเท่าไหร่เขาใส่ยับยิงคนนี้
ไม่โรงงานผลิต
เอาเว้ยเชียงใหม่แก้เกมครับ ดูว่าลำปางยังไง แก้อีกแล้ว4-3 สูสีครับคู่นี้มีดีทั้งคู่ความนิ่งมี แต่ความหนักอยู่ที่โน้นครับของหนักอยู่ตรงโน้นมาอีกแล้ว ต้องดูว่าลูกสองจะผ่อนไหมดูแล้วไม่ผ่อนเลยดูทรงแล้วไม่น่าจะผ่อนแล้ว ผ่อนวะผ่อนนะผ่อนก็ผ่อนนะ ยังนำอยู่นะลำปางนำแล้ว5-3 สองลูกนี้ถ้าลำปาง ยังไงครับ ลำปางยังไงครับ มันเล่นของแรงอีกแล้ว ไม่ผ่อนจริงๆเด็กคนนี้
นักเรียนลูกวิ่งดิ
ไม่ผ่อนเลย
ใช่อันนี้ความ
หนูหลับได้ไงหนูหลับไม่ได้หนูห้ามหลับ
หนูวิ่งเก็บเลยลูก
ลำปางมาอีกแล้วพี่น้อง สวยด้วยเชียงใหม่ยังแก้ได้ครับ แก้ได้สวยด้วยครับมาแล้วลำปางไปทิศไหน 5-5 ครับ 5-5 คะแนนเท่ากัน ลูกนี้โด่งมาแต่ไกลเอาแล้วครับลำปางได้ทำ
ว่า
แล้ว เชียงใหม่ว่าไงโอ้โห สวยครับลูกนี้ยอดครับยอด
10 โมง
หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์
แต่ตอนนี้พี่นกจะเอาน้ำมาให้หนูแล้วนะหนูบอกว่า
6-5 สูสีคู่ขี้
เขา ส่งขวดกินแล้ว
อยู่ที่ใครจะนิ่งกว่าใครแล้วตอนเนี้ย
แต่หนูยังไม่ได้มาใส่ขวดนะ
ลำปางว่าไง สวยเชียงใหม่ยังสวยอยู่ เอาเว้ย
แล้วเหรอ
โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว ตอนนี้เชียงใหม่นำแล้วครับพี่น้อง
ใช่ประมาณ5 นาทีใช่ไหมล่ะ
2 แต้มใช่ไหม ใช่2 แต้มเชียงใหม่นำ2 แต้ม โอ้โห ต้องใจเย็นแล้วครับลำปาง ชั่วโมงนี้บ้าบินไม่ได้นะ บ้าบินนี่มีตายกับตายอย่างเดียวเลยจะบอกให้ สวย เชียงใหม่ว่าไง มีโชคอีกต่างหากเชียงใหม่มีโชคด้วยเชียงใหม่มีโชคเว้ย
ที่มีผู้ชายบ้างผู้ชายที่แถวนั้นอะ
เอาลำปางว่าไง หนักไม่หนักหนักไม่หนัก โทษครับ โทษครับโทษครับโทษโทษโทษ เท้าไวไปหน่อย
นะคะ
ตอนนี้ เสิร์ฟครั้งหนึ่งเชียงใหม่
บอกให้ไปขึ้นมาข้างบนด้วย อ๋อ
เชียงใหม่หรือลำปางเอาดีๆกรรมการเอาดีๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลำปางเสิร์ฟครับครั้งที่หนึ่ง
ร่วงไหม
เน้นหนักเน้นแรงทิศทาง
ลงรถอ๋อ
มุดครับมุด
สักพักนึงนะ
ลูกสอง อย่าทำหน้าอย่างนั้นลูกเลย เสิร์ฟมาดีๆเบาๆ เชียงใหม่ว่าไง ก็บีบขึ้นมาเป็น6 ต่อ 7เท่ากันแล้ว โอกาสของลำปางมาแล้วครับ ถ้าจะได้ก็ได้ลูกนี้แหละครับพี่น้องโอ้โห ยังไม่ได้ครับ เหมือนความมั่นใจของเขาลดลงไปนะจากตอนแรกตอนนี้ความมั่นใจของเขาเริ่มลดลง เชียงใหม่เริ่มมั่นใจขึ้นเยอะนะครับแต่ต้องดูลูกค้าลูกนี้ว่ามันยังไง ออกครับออก ก็เชียงใหม่
แต่ว่าทำไมคนนี้ไม่เล่นนั้น ทำไม
เสิร์ฟครั้งที่หนึ่ง
เขาที่อยู่นครสวรรค์ไง อ๋อทะเบียนยังไม่ได้ย้าย
อ๋อเริ่มใหม่โดนขอบเมื่อกี้โดนขอบครับโดนขอบดูลูกนี้จะจะแจ้งแค่ไหน ตอนนี้เชียงใหม่นำนะครับเป็น 8-7 ครับเพราะลำปางทำแล้วพลาดนะครับลูกเสิร์ฟลูกแรกเป็นไงครับ โอ้โหเน็ตอีกแล้วครับลูก2ครับดูลูก2ต้องแก้ครับ
อะไรแฟน
เชียงใหม่ได้ทำแล้ว
ส่งเหรอ
ลำปางว่าไงแก้ไขครับแก้ไข
อ๋อ บ้านพี่เขา
อันนี้ก็ เชียงใหม่นำเป็น9-7นะครับ ใช่ไหม 9-7 9-7 9-7 9-7 9-7 2แต้ม ถ้ารักษาเกมเสิร์ฟได้ก็จะถึงขั้น 11-7 ทันทีนะครับ หรือว่าจะรักษาเกมเสิร์ฟได้ไหมเน้นลูกโด่งครับรับยาก โอ้โห เนี่ยครับปัญหาของลูกโด่งนะถ้าเสิร์ฟโด่งเนี่ยลูกมันจะดีดเด้ง เขาเริ่มจับทางถูกครับเชียงใหม่เริ่มใช้ลูกโด่งโจมตีครับ ลำปางมีปัญหาครับลูกโด่งครับ ดวงเขามีด้วยนะเชียงใหม่เนี่ย ไม่ได้มาแค่โชคช่วยแล้วดวงอีกต่างหากดูลูกนี้ ลงครับลำปางว่าไงครับจะเน้นหนักอีกแล้วเรียบร้อยครับสวยงามครับ
ซื้อใช้เลยนะ หนูบอกพี่ super save
Super save มาครับปัญหาของลำปางคือลูกโด่งแล้วไงจริงๆครับ กลายเป็นแพ้ลูกง่ายครับ ลูกโด่ง11แล้วครับ เกมนี้น่าจะเป็นของเชียงใหม่แล้วครับ เพราะปัญหาเรื่องลูกโด่ง ลูกเสิร์ฟง่ายๆนะครับจริงๆลูกเสิร์ฟง่ายๆนะ
เชียงใหม่นำแล้ว ลูกเดียว
ถ้าตั้งใจดีๆนะจะรับได้ครับลูกนี้แล้วก็ทำคืนได้ด้วยนะครับ
อืม เฮ้ยทำแบบนี้
โอ้ย เชียงใหม่ครับเกมแรกเป็นของเชียงใหม่ครับ12-8ครับ ต้องดูว่าโค้ชของลำปางจะแก้เกมยังไงนะครับ
ผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับถึง
ถ้าเป็นผมนี่
นักกีฬานะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับของทางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
คำเดียวเลยครับ สติ สติ
รบกวนส่งชื่อนะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับซึ่งท่านจะเข้าแข่งขันในคู่ต่อไปนะครับขอรบกวนนะครับผู้จัดการทีมนะครับหรือว่านักกีฬานะครับ
เอาสติกลับมาลูกเอ้ย กลับมาสู่เกมให้ได้ เชียงใหม่สบายแล้วครับเชียงใหม่สบายแล้ว
จากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับรบกวนส่งชื่อนะครับ
1 12-8ถือไม่ห่างนะตอนแรกคือสกอร์นี่ไล่ๆกันมาในช่วงของ
นักกีฬาแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ส่งชื่อผู้จัดการทีมนะครับที่บริเวณจุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
5 คะแนน6 คะแนนนี่ไล่ๆกันตลอดนะครับ ครับเซตที่2ครับ เทคบอลหญิง ลำปางปะทะเชียงใหม่ ดูลูกเสิร์ฟหน้าเท้าลูกนี้นะครับ สวยครับ แต่เชียงใหม่เขาเหนียวดีครับ เขาได้เหนียวความใจเย็นดูลำปางมีอะไร ประสบการณ์ของลูกนี้นิดเดียวครับติดขอบ ถ้าถามว่าประสบการณ์เชียงใหม่ตอนนี้ประสบการณ์เยอะกว่านะครับผ่านเกมมาเยอะกว่าความนิ่งมีความสูงกว่า ลำปางมีความสด แต่จะใช้ได้เป็นประโยชน์หรือเปล่าดูลูกเสิร์ฟนะครับ อันนี้ต้องแก้แล้วครับลูกที่สองครับ อ้าวเชียงใหม่ได้เขามีโชคครับเชียงใหม่เขามีโชคมาด้วย เขาไม่ได้เก่งอย่างเดียวมีโชคด้วย สวยนิดเดียวครับติดขอบนิดเดียว ต้องเข้าใจว่าเน็ตจะอยู่สูงกว่าจุดรับด้านหลังนะ ถ้าเราเสิร์ฟพ้นเน็ตได้เนี่ยมันก็มีโอกาสออกสูงเหมือนกันนะครับ เพราะขาต้องยาวจริงครับขาสั้นๆเนี่ยลำบากครับ ถ้าเสิร์ฟหน้าเท้าในมุมสูงตัวต้องสูงครับ วัซับลำปางได้แต้ม1-1ครับ1-1สูสีอยู่ครับ ต่อไป ลำปางเสิร์ฟครับ เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งครับ มุมสูงหน้าเท้า ผมบอกแล้วครับขาต้องยาวกว่านี้หนูต่อขาก่อน ลูกแกครับลูกแก ด้วยความที่เขาอยู่ไกลจากเส้นเยอะนะจริงๆวิธีแก้ง่ายๆเลยขยับเข้าไปอีกนิดนึงแล้วการเสิร์ฟมันจะดีขึ้น เขาจะได้ยินผมไหมเนี่ย ว่ามึงต้องขยับเข้าไปอีก ยืนไกลไง นี่ดูลูกโค้งโด่ง ที่เป็นปัญหาลำปางจะ ว่ายังไงเรียบร้อยลำปางแก้ได้เลยครับ จากรอบเซตแรกนะลูกเสิร์ฟลูกนี้มีปัญหากับเขาตอนนี้เขาเริ่มแก้ได้แล้วเขาดูวิถีของลูกนะ เขาได้แต้มไป เท่าไหร่ 2-1 เดี๋ยวดูลูกนี้ เขาจะแก้ได้จริงไหม เขาจะแก้ได้จริงไหมเขาจะแก้เลยขอบลำปาง เชียงใหม่ได้แต้มเหรอ มันไม่ลงโต๊ะครับถือว่าโดนขอบ2เท่ากัน โค้งโด่งมาแล้ว ลำปางว่าไง โอ้ยใช้จิตวิทยาด้วยโอ้ยสุดยอดเลยว่ะ โอ้ตัวนี้เด็ดเลยวะฮะเก่งทุกอย่างจิตวิทยาก็มี โชคก็มี โค้งโด่ง ลำปางว่าไงนิ่งไว้นิ่งไว้ สวยโอ้โห แรงไหมครับ ตอนนี้เชียงใหม่นำอีกแล้วครับ4แล้วครับไป4แล้ว เขาไม่ได้ยินผมแน่นอนครับ ต้องเข้าไปอีกสัก2 ก้าวไอ้2 ก้าวหน้านิดๆ
โต๊ะ
นั่นแหละเหมือนที่แกเสิร์ฟลูกนี้แหละ
มัน
แล้วแกก็จะเสิร์ฟลง
โต๊ะมันเขาไม่ได้
สวย
บอลมันเบา
กลางโต๊ะไว้ก่อนโอเค
นี่ก็สั่ง ของ
ขยับเข้าไปอีกนิดได้ไหมถ้าจะเสิร์ฟข้าวเนี่ย ครั้งที่หนึ่งเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนสูตรเอาบ้างครับโอ้โห เขาจะใช้ลูกเดียวกับที่เชียงใหม่ทำ ใช้ลูกเดียวกัน ไม่ได้ครับไม่ได้ฝึกมาแน่ เอาครับหน้าเท้า สวยครับลูกนี้ถือว่าเบา คือเขาไม่ได้เน้นหนักเขาเน้นแค่ทิศทางอย่างเดียวอ้าว ขอบครับขอบ ถ้าลงหนักเมื่อไหร่มันจะพ้นไหมแก้แล้วครับเขาแก้แล้วเขาเล่นไม่หนักครับ เน้นทิศทางอย่างเดียว อันเนี้ยของจริงนี่รับได้เว้ยเฮ้ยเชียงใหม่รับได้แต่กลับมาไม่ได้ ตอนนี้สกอร์เป็นไงครับ ขอดูสกอร์ครับ6 5-6ครับ 5-6 ตอนนี้เป็น 7-6 ครับลำปางน่าจะกลับมาได้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ลำปาง น่าจะกลับมาได้นะครับ 7-5 อยู่นะครับ เอาละครับ ถ้าเชียงใหม่ไม่นิ่งนะครับ เกมนี้มีสิทธิ์เป็นของลำปางครับ ดูว่าลำปางเขาจะ ยังไง โอ้โหบอกแล้วเชียงใหม่ต้องนิ่งกว่านี้ครับ ต้องนิ่งกว่านี้ครับถ้าจะได้เกมนี้นะ
เด็กๆสบายเลยเจอท่าเนี้ย
ต้องดูว่าเขาจะนิ่งได้ไหม
มาสอน
อ้าวเอสมาครับ ได้แต้มไหมเอส เสิร์ฟครั้งที่หนึ่ง เชียงใหม่เปลี่ยนเกมแล้วครับเขาใช้ เกมเสิร์ฟใหม่ครับ
น่าลง
ตอนนี้เชียงใหม่เสิร์ฟแล้วครับเชียงใหม่เสิร์ฟครับ ลูกโค้งโด่งมาแล้วลำปางแก้ได้ สวยครับ ความนิ่งตอนนี้กลับมาอยู่ที่ลำปางแล้วครับ ลำปางนิ่งไหม โอ้สวยครับลูกนี้ ดูเอาเชียงใหม่จะดึงไหม ไปไกลแล้วครับพี่น้องครับไปไกลแล้วครับ10-5 5 แต้มลำปางกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูในเซตที่3นะครับ เป็นคู่แรกของวันนี้ที่มี3เซต เสิร์ฟใหม่ครับ เซตนี้น่าจะเก็บได้นะครับลำปางดูมั่นใจขนาดนั้นเลย5แต้ม ซ้อมเกมรุกเพื่อเกมหน้าโดยเฉพาะเลยนะดูท่าแล้ว
ไม่มีแค่
เชียงใหม่ว่าไงครับ เหมือนจะถอดใจยังไงไม่รู้ดูสีหน้าแล้วความมั่นใจลดลงไปแล้ว โอ้โหลำปางมีดวงด้วยเมื่อกี้ ดวงมาแล้วลำปางดวงมาแล้วเรียบร้อยถ้าอย่างนี้จบข่าวกีฬาได้เลยครับเซตนี้ลำปาง
จริงจะไม่เล่นกันแล้ว
ไปแล้ว 12-5 เซตที่3นี่เราต้องเลือกแดนกันใหม่นะครับ เอาละครับเป็นคู่แรกของวันนี้ที่มี3เซตครับ เซตแรก เชียงใหม่ชนะ 12-8 เซต2 ลำปางชนะ 12-5 หมายความว่าอย่างไร
ครับผมว่าบอกประชาสัมพันธ์นะครับถึง นักกีฬานะครับในคู่ต่อไปนะครับ
เกมลุกของลำปางเริ่มดีขึ้นนะฮะ
ขอประชาสัมพันธ์ถึงลำปางกำแพงเพชรนะครับ
ความมั่นใจของเชียงใหม่ลดลงนะครับ
รบกวนนะครับส่งรายชื่อนะครับ
ตอนนี้ต้องดึงความมั่นใจกลับมาอย่างเดียวนะครับ
ที่บริเวณจุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้ด้วยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับไปส่งรายชื่อสามารถนะครับติดต่อครับได้นะครับที่จุด
นักกีฬาต้องมีความมั่นใจนะครับ ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าลำปางนี่มั่นหน้ามั่นโหนกเลยแหละดูท่าทางแล้ว
นี้เลยนะครับซึ่งคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันกีฬาเทคบอลนะครับ
เรียกว่าเข้ามาสู่โหมดของจริงแล้ว
ประเภทเดี่ยวชายนะครับกำแพงเพชรพบกับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่นะครับเซตที่3
เชียงใหม่นะครับก็รบกวนนะครับกำแพงเพชรครับหากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับรบกวนท่านส่งรายชื่อนะครับที่จุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ท้ายครับกระตุ้นเนี่ยเขาเรียกกระตุ้นตะโกน เชียงใหม่ ลูกเสิร์ฟมาแล้วโคตรอันตราย แต่เชียงใหม่เขามีความนิ่งนะ โอ้โห ระวังหัวพี่น้อง อีกแล้ว ลำปางเขามีดีจริงครับทั้งลูกเสิร์ฟลูกหนักโอ้โห ลูกสองต้องแก้ครับ เชียงใหม่ ตอนนี้ ตามอยู่1แต้มครับ เซตสุดท้ายโอ้โหได้แต้มง่ายๆครับ1-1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 ยังเป็นการเสิร์ฟของลำปางอยู่ครับ โอ้โหสวยครับเอสเลยครับเอสแล้วครับ เนี่ยครับของดีของลำปางเขามีลูกเสิร์ฟที่แน่นอนนะครับ สวยไหมไม่สวยครับ ยกเยอะไปหน่อยครับ เสิร์ฟแก้ไขแล้วครับไซด์โค้ง ลงขอบ เชียงใหม่ว่าไงเชียงใหม่แก้กลับไปลำปางเอาอะไรยัดให้ครับ โอ้โห2เท่ากันครับยังสูสีในช่วงต้นเกมครับ เรียกว่าเชียงใหม่มีดวง ลำปางยังทำไม่ได้อย่างที่คิด ลูกโค้งโด่งมาแล้วครับ ถ้าจะเสิร์ฟลูกนี้ต้องถอยลงมาอีกสัก1 ก้าวนะครับ มันจะได้หนักกว่านี้และไกลกว่านี้ครับของเรา เชียงใหม่ว่าไงครับ เน้นหัว แต่ลำปางเน้นเท้าครับนี่ลำปางเน้นเท้าของหนักของหนัก ตอนนี้สกอร์นำไป 3-2 ของหนักอยู่ที่ลำปางครับของหนักอยู่ที่ลำปางครับ มาอีกแล้วครับลูกนี้
แล้วเรียน super save ให้ดีเด้อ
โอ้ยไม่ได้ครับ 3-3 เท่ากันครับเซตสุดท้ายนะครับเซตสุดท้าย อย่าบอกว่ามีอาการตะคริวเกิดขึ้นนะครับ พอเล่นท่ายากพวกนี้ตะคริวก็จะถามหานะครับพี่น้องถ้าฟิตไม่พอ หัวครับ ลำปางว่าไงครับเท้าอีกแล้วเท้าอีกแล้ว ลำปางเขามีดีตรงเท้านะครับ โค้งโด่งตกแล้วลำปางนิ่งแล้วนิ่งแล้วฟาดแล้วลงด้วย เชียงใหม่ว่าไงครับ รับได้ใช้หัวไม่ถึงครับ ตอนนี้นำไป 5-3 ลำปางนำแล้วครับ ตอนนี้สมาธิต้องย้ายมาอยู่ทางฝั่งเชียงใหม่เยอะๆครับ ต้องมีสมาธิครับนักกีฬา แต่ลำปางเขาเริ่มเน้นละเน้นที่จะปิดเกมไวๆ พอเขารู้แล้วฝั่งนี้ไม่มีอะไรที่เขาต้องกลัวนะครับ สวยครับ เชียงใหม่ได้แก้แล้วครับ ลำปางว่าไง สายตาคมมากเพราะมันทัชบอล2 โลก เกินครับ ตอนนี้สกอร์ 4-5 ลำปางยังนำอยู่1แต้มแต่ต้องดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ว่าจะ ace หรือเปล่า ไม่ ace ครับ ก็ต้องแก้ครับลูกนี้ น่าจะเป็นท่าเข่าเหมือนเดิม เข่าโค้ง โอ้โห เชียงใหม่มีดวงครับมา 5-5 แล้วครับสูสีครับ ลำปางมองแต้มแล้ว ฉันต้องทำอย่างไร มาแล้วลูกเสิร์ฟที่ดี สวยครับลงขอบ ลงขอบเอาใหม่ครับ เอาใหม่ ลำปางมองครับมองแต้มอยู่เหมือนเดิม 5-5 โอ้โห ลูกนี้ไม่ดีครับต้องแก้ไขแล้วครับโค้งโด่ง สวยครับ เชียงใหม่ยังรับได้ดีครับ ลำปางว่าไงครับโยกออกไปแล้วโยกออกไปแล้ว โอ้โห ขอบอีกแล้วครับขอบอีกแล้วครับ มันต้องขึ้นโต๊ะครับถึงจะได้แต้มครับ ลำปาง ถ้าทำได้จะดีนะครับ สวยครับ ลำปางนำแล้วครับเสิร์ฟเอสครับเปลี่ยนข้างครับมาที่จุดกึ่งกลางของสกอร์คือ6แต้มนะครับทั้งหมด12แต้มตอนนี้นำอยู่ 6-5 ลูกอยู่ที่มือของลำปางดูลูกนี้หน้าเท้าครับ ความมั่นใจมาแล้วครับ ดูหน้าเขา ดีกว่าเซตแรกนะ มาแล้วครับโอ้โห เสียแต้มง่ายๆครับ6-6 คราวนี้ลูกไปอยู่ที่เชียงใหม่โค้งโด่ง คือลูกนี้ในเซตแรกนี่ลำปางมีปัญหากับลูกนี้นะครับแต่ตอนนี้เขารู้สึกเขาจะแก้ได้แล้ว เดี๋ยวดูครับวิธีแก้ เป็นไงครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ 7-6 โค้งโด่งมาอีกแล้ว ไม่ได้ครับ ลูกสองครับลูกสอง เชียงใหม่ได้เสิร์ฟลูกที่สองนะครับ โค้งโด่ง ลำปางฉีกออกแล้วครับแล้วก็ฟาดเข้าแล้ว ตามสูตรเรียบร้อย อย่างที่ผมบอกครับเวลาจะฟาดเราจะไม่ฟาดแนวตรงเราจะฟาด เฉลียงเฉียงเฉียงเนี่ยฉีกสนามออกเป็นมุมทะแยงเพื่อจะได้ระยะเพิ่มขึ้น คุณลองมองตามกล้องนะหน้าโต๊ะนี่หน้าโต๊ะเนี่ยเฉียงเข้าไป มันจะได้ยาวมาอีก2 ฟุต แต่ถ้าคุณตรงๆเนี่ยยังไงก็หลุดถ้าฟาดอ่ะ7 เท่ากันครับกรรมการให้เชียงใหม่ได้แต้ม7 เท่ากันตอนนี้ถือว่า อยู่ที่สมาธินะครับนักกีฬา อยู่ที่สมาธิแล้วครับว่าช่วงสุดท้ายของเกมคือ5แต้มสุดท้ายใครจะขึ้นนำก่อนแล้วก็ใครจะคุมเกมได้ดีกว่ากันนะ เขาเรียกว่าบีบหัวใจนะครับลำปางทำได้ไหม ทำได้ไหมไม่ได้ ถ้าลักษณะนี้ต้องตัดความรู้สึกนี้ออกไปนะครับไม่งั้นจะมีผลต่อแต้มต่อไปทันทีนะครับ เชียงใหม่เริ่มโจมตีด้วยลูกโด่งลำปางว่าไงโอ้2ลูกติดครับลำปางเสียแต้มง่ายๆ2ลูกติดเท่ากับตอนนี้เหลืออีกแค่3แต้มนะครับ โค้ชเรียกไปเตือนแล้วครับ โค้ชเรียกไปเตือนแล้วครับตามสูตรครับ หน้าที่ของโค้ชนี่คือต้องบอกแล้วครับว่าตอนนี้ต้องทำอะไรนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับฝั่งนี้ควรจะทำอะไรนะครับ คนได้แต้มนำก็ต้องมีวิธีการทำคนที่แต้มตามก็ต้องมีวิธีการทำ ก็มันจะเป็นไปได้ก็คือสกอร์มันจะมาเจอที่ 9-9 นะ มันจะมาเจอที่ 9-9 หรือเปล่าต้องดูว่า ลำปางจะสามารถทำได้ไหมแต่ถ้าเกิดปล่อยไหลไปเป็น10เมื่อไหร่นี่ งานหนักของลำปางครับขอบอกว่างานหนักครับ เทคบอลถือว่าเป็นกีฬาใหม่นะครับที่เพิ่งจะเริ่มเล่นกันนะครับ โดยเอา ลูกฟุตบอลเป็นตัวอุปกรณ์โต๊ะปิงปองในรูปโค้งแบบนี้นะครับ คือก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนที่มันคิดเนี่ยมันเอาอะไรคิด แต่มันดีนะครับบอกตรงว่ามันเหมาะกับคนไทยครับคนไทยมีสรีระแล้วก็ทักษะในเชิงตะกร้อสูงครับ คือถ้าเป็นตะกร้อเนี่ยเน็ตมันจะสูงกว่านี้ใช่ไหม คือเรียกว่าถ้าโต๊ะขนาดนี้ทุกคนสามารถจะมีท่าสวยๆในการจบเกมได้สบายๆครับ เรามาดูต่อครับ9-7 เชียงใหม่นำ บอลอยู่ในมือของลำปางลำปางจะทำเช่นไร สวยครับ เชียงใหม่ยังคุมเกมอยู่ครับ ลำปางว่าไงครับโอ้โห ตอนนี้น่าจะยากแล้วครับ10-7ระหว่าง5แต้ม5แต้มที่จะชนะกับ2แต้มที่ชนะ เอาละครับ ต้องใจเย็นแล้วครับ ถ้าเป็น11นี่งานเข้านะครับขอบอกว่างานเข้านะครับลำปาง เชียงใหม่เขาคุมเกมอยู่นะครับลำปางว่าไง เล่นของหนักไม่ผ่านเรียบร้อย ก็ คือมันเปลี่ยนฟอร์มไม่ทันแล้วครับตอนนี้เขาเป็นแบบฟอร์มเกมรุก 100% นะครับลำปาง ถ้าเขาจะให้รับนี่คือเรียกว่าถอยเป็นล้มอ่ะ 11-7 ผมว่าเชียงใหม่มองถึงชัยชนะแล้วครับในเซตนี้ลำปางว่าไง บอกแล้วถอยเป็นล้ม ก็จบไปไวนะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาเทคบอลนะครับประเภทเดี่ยวหญิงนะครับลำปางนะครับพบกับทีมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ครับผลการแข่งขันครับนักกีฬาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นผู้ชนะครับผม
12-7 เซตที่ 3 ถือว่าเป็นการแข่งขันที่มันมากนะครับเดี่ยวหญิง